สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ พบกับเลยาเช่นเคยเนาะ วันนี้เลยามาทำ random สั้นๆดีกว่าเนาะ แต่สั้นหรือยาวก็ไม่รู้เนาะ เรามาเช็คความรู้สึกของคุณและเขา ตอนนี้เลยเนาะ เลยาเปิดไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ยิปซีเนาะ เมื่อกี้เจอแต่พลังงานดีๆแบบพลังงานแบบคลั่งรักกันยิ่งกว่า ทีนี้เลยาก็เลยอยาก มาเช็คความรู้สึกของคุณและเขาดูว่า คุณคิดยังไงกับเขา เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เนาะ โอเค ก่อนที่ เราจะเข้าไปฟังเลยาขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆทุกทุกคนเนาะที่ เป็นกำลังใจให้เลยามาตลอดเนาะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้เลยามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพื่อนกันหรือว่าสละเวลาอันมีค่าเข้ามา เป็นเพื่อนเลยาเนาะในทุก ทุกทุกคลิปเลยเนาะขอขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน สุขสมหวังประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินความรักเนาะอ่ะงั้นเราไปดูกันเลยเนาะ เลยาจะขอ อ่ะเปิดไพ่ Oracle ให้คุณเดี๋ยวก่อนเนาะสักห้าใบเนาะ The Romance Angel เนาะ จะเป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของ แห่งความรัก พลังงานแห่งรักแท้ อืมเปิดออกมาใต้ไพ่ก็แบบ คุณอาจจะได้เจอคนต่างคนที่ต่างแตกต่างกับคุณนะต่างชาติต่างภาษาอ๋อ wedding <laughs> จะได้แต่งงานนะเนี่ยเนาะ อ่ะเรามาสับไพ่ก่อนเนาะ มาดูสีเนาะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไร กับคุณ วันนี้ ได้ห้าใบแล้วเนาะ New Love อืม New Love รักแท้ อ่า รักครั้งใหม่เนาะ อ่า อะไร Engagement มันจะดี เออ รักครั้งนี้ New Love รักที่ดีเนาะ อ่า Heart to Heart Conversation เออ ให้ใช้ใจคุยกัน Healing Family Issue เออ อ่า รักษาเยียวยา เยียวยาเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจกันเนาะ อืม ไม่รู้ว่าในอดีตจงเตรียมตัวได้เลย รอได้เลยเนาะ อืม ดีจังเลย เนาะ อันนี้เป็นไพ่ใต้สำรับเนาะ พลังงานจากหน้าไพ่เนี่ย ไพ่ออราเคิลน่ะ ที่ขึ้นมาน่ะ คนเก่าอาจคุณและเขาอาจจะเคยรู้จักกันแล้ว บาง บางพลังงานก็แบบรู้จักกันแล้วเคยคบกันมาก่อน หรือว่าเป็นแฟนเก่าก็ได้เนาะ ไพ่ใต้สำรับบอกว่ามีคนเก่ากำลังจะ return กลับมาเนาะ มาเป็น New Love ให้กับคุณ เนี่ย และทุก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกการงานการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปหมดเลย จะเริ่มดีขึ้นทีละก้าวทีละก้าวของมันเนาะ ให้ใช้ ถ้าเขาเข้ามาก็คือให้ใช้ใจนะ เออ ให้ใช้ใจอันบริสุทธิ์ของคุณนะ Heart to Heart Conversation ก็คือว่าให้ใช้ใจนะสื่อสารกันเนาะ แล้วก็ช่วยเหลือกัน อ่า healing เยียวยา สิ่งที่คุณและเขาได้พบเจอในอดีตประมาณนั้นนะ อดีตไม่รู้ว่า อ่า คุณและเขาได้พบเจออะไรบ้างเนาะ เนี่ย ไพ่ก็อยากจะบอกประมาณนั้นเนาะ เออ ให้ช่วยกันแบบดูแลความรู้สึก เออ เนาะ ดูแลกันไปอะไรประมาณนั้นนะ ประนีประนอม อืม เนาะ ให้รอได้เลย คนเก่ากำลังจะกลับมาไปเป็น เป็น New Love ให้กับคุณประมาณนั้นเนาะ โอเค ไพ่ออราเคิล ก็ประมาณนั้น เอาไว้นี่ไหม เก็บดีกว่าเนาะ อ่ะ เรามาดูความรู้สึกดีนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ แล้วก็ของคุณที่มีต่อเขาเนาะ เนี่ยจะเปิดคนละสำรับดีกว่า ไพ่ทาโร่นะเนาะ อ่ามันมีสองสำรับอันนี้ความรู้สึกของของของคุณอันนี้ของเขาดีกว่าเนาะ อยากขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ของคุณนะ โอเคได้แล้วนี่ของเขาเนาะ มาดูของคุณใบแรกเลย ของคุณขึ้นเดท สองเหรียญ ของเขาล่ะ The Star Strength อืม ดูหน่อยสิอะไรอีกสองถ้วย ของเขา เด็กดาบ อืม อ่ะเปิดอีกสองใบก่อนเนาะ ห้าไม้ สิบถ้วย ของเขา Hierophant Death อืม ยังไง ขอดูไพ่เดทหน่อยสิ ไม่หรอ เดทคืออะไรหรอ ราชินีเหรียญ หนึ่งถ้วย หกถ้วย อืม พลังงานของคุณ คุณ คุณอยากจบ แล้วเริ่มต้นใหม่ ระยามอง มองว่าอย่างนั้นเนาะ เนี่ย เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ได้พยายาม และทีนี้ คุณอยากพยายาม อยากเริ่มต้นใหม่กับเขานะ ของคุณนะ พลังงานที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ นี่เป็นไพ่เจ็ดเหรียญเนาะ ความรู้สึก ความรู้สึกตอนนี้เลยคือคุณอยาก คุณน่ะ เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจ เขา เขา และทีนี้ พอปล่อยให้เวลาแล้วก็ปล่อยให้มันจบกันไปนะ พอคุณจบกับเขาไปแล้ว คุณไปอยู่กับครอบครัว ไปโฟกัสที่ครอบครัวแต่ ความรู้สึกของคุณก็บอกคุณแบบ วนให้วนกลับมา เอาเขาออกจากหัวไม่ได้อะไรประมาณนั้น คุณอยากจะ คุณอยากจะจบ เรื่องราวต่างๆ แล้วก็ จบไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกการขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันอะไรต่างๆนานาเนาะ เนี่ย ความรู้สึกหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่คุณมีก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นการคุณอยาก เคลียร์อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางลงรอยแล้วก็แบบ ให้มันโอเค แล้วคุณก็อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับเขา อยากมามอบสิ่งดีๆให้กับเขา อาจ อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่า รักเก่า คน คนเคยคบกันแล้ว เก่าในอดีตที่ผ่านมาหรือ ตามกันมาจากอดีตชาติเนาะ เป็นเพื่อนกัน เมื่อก่อนอาจจะไม่เข้าใจกัน ชอบทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ลงรอยกันเนาะ พูดไม่เข้าหูอะไรประมาณนั้นนะ เออ เนาะ คุณอาจจะมองเขาผิดก็ได้ประมาณนั้นนะ แต่ปัจจุบันนี้คุณแบบ เนี่ย มามองเห็นเขา มามองเห็นคุณค่าของเขานะ เออ เขาก็พยายามกับคุณนั่นแหละ เขาก็รักคุณนั่นแหละเนาะ พลังงานของเขามันดีมากเลยนะ อืม คุณอยากมอบสิ่งดีๆให้กับเขานะ อยากหยิบยื่นนะ อยากติดต่อสื่อสารมา อยากเอานำเอาความรักอันนี้นะ อันบริสุทธิ์ของคุณนะเด็ก มาให้กับเขานะ เนาะ คุณมองว่าเขา เป็นผู้หญิงที่เลอค่ามากๆนะ ดีต่อใจ เป็นผู้หญิงที่สุขุมนุ่มลึก สุข มีความสุข สุขุมนุ่มลึก มีความ อัน ละมุนละไมแบบ เอาใจใส่เก่ง take care ดูแลแล้วก็ ฉลาดนะแบบ รอบคอบอะไรประมาณนั้นเนาะ เออเป็นเป็น type แบบ สุภาพเรียบร้อยแต่ มีมูลความรู้เออ มีความเป็นผู้ใหญ่ รู้จักการวางตัวมีความฉลาด แต่นิ่งๆเนาะคุณหลงเสน่ห์เขานะเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เนาะ เอออาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคุณอยากวนเวียนกลับมาเนี่ยอยากจะติดต่อสื่อสารกับเขา อยากได้เขา มาเป็นครอบครัวของคุณอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหรือว่าอยากให้เขาอยู่ในชีวิตของคุณ เนาะความรู้สึกของคุณนะ <laughs> อยากให้ คนคนนี้นะ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้นะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งประมาณนั้นเนาะคุณจะพยายามนะทีนี้นะเนาะ เออแต่ส่วนเขา เอ่อความรู้สึกของเขาคือแบบที่มีต่อคุณคือเขามองว่าคุณเป็น The Star ของเขาอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วเออ ตั้งแต่ ครั้งแรกที่ ที่เขาพบเจอคุณหรือว่าเขาเห็นคุณคือเขาเขาชอบคุณเลย ความรักขึ้นเลย สองถ้วยเนี่ย The Strength เนี่ย Strength คือเขายอมเขาแพ้เลยแบบว่าคนนี้คนที่ใช่แบบฉันยอมให้เขาประมาณนั้นเนาะ คุณคือคนที่ดีต่อใจเขามากๆคือ The Star อยู่ในใจของเขาเนี่ยเขารักนะเนี่ย สองถ้วยอืม แล้วเขาก็รักรักแบบ รัก รักแบบถูกต้องโดยความมั่นคงเลยเนาะ เออ พลังงานเขาแบบไพ่ใหญ่มากเลยอืม แล้วเขาก็ คิดว่าคุณจบกับเขาไปแล้วแล้วทีนี้ เขาก็ยังรักเออเขาก็ยอมยอมรับนะว่าคุณถ้าคุณจบก็เขาก็เคารพนะ เคารพการตัดสินใจของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อืม แล้วไพ่ไพ่ใต้สำรับของเขา ถามว่าเขาเสียใจไหมเขาเสียใจ แต่เขาก็เคารพในการตัดสินใจของของของคุณ เนี่ย ไพ่ของเขาอ่านง่ายมากเลยเนาะประมาณนั้น เออ ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้ว เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ โด่งดังคนสวยคนหล่อก็ได้เนาะ คนรู้จักเยอะ อืมประมาณนั้น เนาะ เออเขารักคุณจริงๆนะสองถ้วยขึ้นเลยเนาะ The Star เนี่ย Strength เนี่ย อ่ะ แล้ว คุณจะทำยังไงกับเขาต่อไป รู้ว่าเขารักคุณแบบนี้แล้วเนาะเขาเขาคนนั้นอะเจอคุณตั้งแต่ครั้งแรกเขาก็รักไปเลยตกหลุมรักคุณไปเลยเนาะเขาแบบ มอบ กายใจถวายชีวาให้คุณไปเลยนะสเตงนะอืม แต่เขารักความถูกต้องนะคนคนนั้นนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ เขารักความถูกต้องเออเขามีศีลธรรมประจำใจเขาเนาะ เออมีจริยธรรมอะไรประมาณนั้นนะ เขาจะไม่ทำผิดนะ ไพ่ไฮโลแฟนนะเป็นคนดีมากๆเลยนะ คุณจะทำไงต่อเขาอืม อ๋อคุณจะจบอันนี้ใช่ไหมจบอัน อะไรเหตุการณ์ที่แบบ มันเจ็บปวดร้ายๆอะไรประมาณนั้นเนาะ อืมแล้วคุณก็จะจบแบบ คุณจะเลิกเจ้าชู้ใช่ไหม คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาแต่ว่า คุณก็แบบ กลัวเขาไม่ให้โอกาสใช่ไหมอืมเออคุณจะจบคุณจะไม่เป็นอันนี้อีกแล้วเนี่ย เอาไพ่มันกำหัวหมดเลยนะพี่พี่ อืมอันนี้ไพ่ใต้สำรับเนาะ คุณจะจบทุกอย่างคุณจะแบบ ไม่ทำตัวแบบ เหมือนที่ผ่านมาคุณจะเปลี่ยน energy ของคุณแบบ แบบเล่นเกมกับความสัมพันธ์นี้คุณจะไม่ทำอีกแล้วแล้วคุณก็จะไม่เจ้าชู้คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่คุณก็กลัวแบบเขาไม่ให้โอกาสเนาะคุณจะเลิกเป็น The Fool เลิกเป็นแบบมาเยาะๆแยะๆกับเขามาเล่นๆกับเขาแล้วคุณจะแบบไม่โผงผางไม่ตัดสินใจแบบรวดเร็วคุณจะมีสติขึ้นแล้วทีนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาคุณก็จะแบบใช้สติปัญญาเนาะอืมประมาณนั้น อันละไพ่ของเขาล่ะเขาจะ take action ไหม เขาจะแบบทำอะไร ต่อไปเนาะ เขาจะ take action กับคุณไหม อืมเขาไปโฟกัสที่งานอืมเขาอาจจะแบบ อ๋อคนคนนี้แบบ ความรู้สึกไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ อ๋อคนเขาคนนี้คือแบบ ตอนนี้เลยเขาไม่โฟกัสเรื่องความรักแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเขาหันหลังเขาเบื่อเรื่องความรักเนี่ยเขาไม่เอาเขาเททิ้งแล้วทีนี้เขาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยเขามีแบบโปรเจกต์อะไรมากมายเนาะพยายามกับการงานการเงินมองไปข้างหน้าแล้วก็ เอ่อ หาความรู้หาอะไรประมาณนั้นนะเออตอนนี้เงินงานงานเขากำลัง ลุมเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเขากำลังไฟท์กับงานอยู่ตอนนี้นะเขาไม่ได้คิดเรื่องความรักเลยเนาะ ประมาณนั้นอืม มาดูสิทีนี้ ข้อความที่คุณอยาก บอกเขาคืออะไรเนาะ คุณอยากส่งข้อความ สิ่งที่คุณอยากพูดอยากคุยดีกว่าเนาะ สิ่งที่คุณอยาก บอกให้เขารู้ คืออะไร ความในใจของคุณที่อยากบอกให้ให้เขาคนนั้นนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ให้เขาคนนั้นรู้คุณอยากบอกอะไร คุณอยากบอกอะไรกับเขา เอาอีก อ่ะ อีกใบสองใบเนาะ ออกมาสิอีกสองใบเลยนะ อืม โอ้ <laughs> ความในใจที่คุณอยากบอกเขาคือ คุณรักเขาใช่ไหม คุณอาจจะอยู่ไกลๆเนาะอยู่แบบแอบส่องแอบมองเขาอยู่ คุณรักเขาเอ๊ะคุณอยากบอกรักเขาใช่ไหมเนี่ย <laughs> สิ่งที่คุณอยากบอกเขาคือ ที่รักคุณอยากพูดแบบนี้เนาะ อ่าคุณไม่ต้องกังวลแล้วนะคุณเรื่องแบบ อันนั้นเรื่องเก่าๆเรื่องแบบ ความเจ็บปวดหรือว่า สิ่งที่ ที่รักแบบพยายามมาจนเหน็ดเหนื่อยนะต่อไปนี้ที่รักใช้ชีวิตแบบแฮปปี้เถอะ เนี่ยคุณอยากบอกเขาแบบนี้เออ อ่ากลับมา เนี่ยคนคนนี้นะ คุณอยากบอกกับเขาเนาะ อืม คุณอยากบอกกับเขาว่า กลับมารักกัน อีกอีกครั้งเถอะเออผมจะมอบความรักให้ประมาณนั้น <laughs> เนาะเออ คุณอยากบอกกับเขาว่ามันจะไม่มีอีกแล้วความเจ็บความทุกข์ความอะไรนะคุณจะจบทุกอย่างอืม แล้วคุณก็จะเริ่มต้นกับเขาใหม่นี่ คุณมองเห็นมองหาความรักที่มั่นคงแล้วเนาะอืม คุณอยากบอกกับเขาว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะนะที่รักนะอะไรประมาณนั้นอ่ะเออ เนาะ แล้วคุณก็จะมอบมอบความรักให้เขาแล้วก็บอกรักเขาอืม ร้ายกาจเนาะคุณ เอาไปดูเขาสิทีเนี้ยสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณคือเรื่องอะไรเนาะ ความในใจที่เขาอยากพูด อยากบอกกับคุณคืออะไรอะ ความในใจของเขาคนนี้ไม่ว่าจะเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณคืออะไร โอ้ยทำไมยากกันเลยอ่ะอืมออกมาเถอะ เขาคนนี้ปากหนักใช่ไหมอุ้ยออกมาเยอะแยะออกมากี่ใบเนี่ย อืมเขาบอกว่า เอาขออีกสองก่อน เขาบอกเขาอยากบอกกับคุณว่าเขาไม่ชอบคนแบบ เจ้าชู้อะไรประมาณเนี้ย ไม่หลายกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปเอาดีกว่าเนาะเอาอีกสองใบอ่ะ อืมใบนี้อยากออกมา มันเป็นเดทใช่ไหม ขออีกใบหนึ่ง ขออีกใบหนึ่งเลยอะไรจะออกมาขออีกใบหนึ่งเลยแล้ว อืม อ้าว ความในใจที่เขาอยากบอกกับคุณคือแบบ เขาบอกว่า ความรักความรักหรอ ความรักที่จับต้องไม่ได้ ความรักที่แบบเขาอาจจะเจอแบบคนเจ้าชู้อะไรประมาณนั้นนะอืม แบบ กระล่อนปิ้นป้อนแบบไม่จริงใจเข้ามา สักพักหนึ่งมันก็จบไปเขาก็บอกว่า จบไปเถอะ ความรักที่แบบ เป็นเป็นอะไรที่มันแบบไม่ดีต่อใจนะเนาะ แล้วกับคุณก็ได้นะ เขาเขาอยากจะบอกว่า กลับ มาก็ ถ้ากลับมา แล้วยังยังเจ้าชู้ยังแบบ เล่นเกมไม่จริงใจอะไรประมาณนั้นนะ เขาก็ ไม่เอา เขาไม่อยากได้ แต่เขาก็เอาออกเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ถามว่าเขา move on จากคุณได้แล้วหรือยังยัง <laughs> ยังไงคุณนี้เออคนคนนี้แบบย้อนแย้งนะอืม ไม่เอานะ ความรักที่ไม่ดี ความรักที่แบบ เป็นทางเลือก เป็นแบบอะไรยังไงนะ เออ เขาแบบว่าไม่ต้องการ เออ ก็ปล่อยให้มันจบไปเถอะ อะไรแบบเนี้ย แต่ก็เอาออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็ move on ยังไม่ได้ <laughs> จริงๆเขายังบอก <laughs> อันนี้ยังไง <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะสิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ อืม นำมาแต่ข้อความดีสิ่งดีๆสิ่งที่ดีต่อใจกลับไปก็พอแล้วเนาะ มันเป็นพลังงานรวมเนาะใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะเพื่อนๆนะขอบคุณมากๆค่ะหวังว่าเรยาจะได้พบอ่า ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆในคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้คลิป random ในวันนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ นั้นเรยาไปก่อนเนาะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขสนุกสนานในการใช้ชีวิตเนาะสุขสมหวังเรื่องความรักการงานการเงินเนาะ วันนี้เรยาไปแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย